โอเค สวัสดีทุกคนกันอีกแล้วนะฮะ ก็กลับมากันใน Skibiverse กันนะ ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะฮะ คลิปที่แล้วเนี่ย เราสอนหาตัวของChief Scientist Skibidi ไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมก็ในวันนี้นะฮะ อย่างที่บอกไปนะ เราจะมาสอนหาตัวของ Upgrade Camera Titan กัน ซึ่งเป็นตัวไททันที่โคตรเท่นะฮะ แล้วก็น่าจะใหญ่มากๆเลยนะ คือแบบมือพี่กันนี่คือหลุดรูปไปแล้วอะ <laughs> ตัวใหญ่มาก โอเค ก็มาเริ่มมาเลยนะฮะ ก็ทำการกดรับ quest มาเลยนะสำหรับนี่ Upgrade Camera Titan กดรับมา ซึ่งผมบอกเลยนะฮะว่าตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างมีขั้นตอนในการหาที่น้อยมากนะ แต่ว่า <laughs> อย่าดูถูกความยากมาเด็ดขาดนะ เพราะว่าขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดคุณเล่นในคอมนะฮะมันจะยากมากเลยนะ ก็มาเริ่มมาเลย ซึ่งในวันนี้นะฮะผมจะการเปิดคลิปด้วยแบบตัวของ Camera Woman นะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่คนน่าจะซิมน้อยสุดมั้งเนี่ยคือผมแทบไม่เคยเห็นแบบ ไม่เคยเห็นใครแปลงร่างเป็นเขาเลยอะเรียกว่าเป็นตัวที่น่าสงสารจริงๆนะฮะหรือถ้าเกิดคุณซิมคุณก็สามารถบอกในเมนได้นะโอเคช่างมันละกัน มาเริ่มหาเลยนะฮะโดยอย่างแรกเนี่ยให้คุณนะฮะทำการวาร์ปไปที่ตัวของ Golden City ก่อนนะ โอเค ซึ่งขั้นตอนแรกนะฮะเราต้องตามหาตัวของ Finger Gun นะ ก็ให้คุณเนี่ยตามผมมาเลยนะฮะก็คือ คุณเริ่มจากนี้ใช่ไหมให้คุณเนี่ยทำการเข้ามาที่ซอยตรงนี้นะฮะแล้วก็ทำการขึ้นเนินนี้ไป ชึบ พอขึ้นมาแล้วนะฮะคุณจะพบกับตึกสีน้ำตาลอยู่ตรงนี้นะทำการเข้าไปที่ข้างในตึกเลย เข้าประตูไปนะฮะแล้วก็เข้ามาที่ตรงนี้นะเลี้ยวมานี้ แล้วคุณก็จะพบกับนี่Finger Gun นะ ซึ่งคุณต้องแปลงร่างเป็นตัวเล็กนะ เพื่อให้แบบมันเก็บง่ายๆอ่ะคือ UI มันเล็กมาก โอเค ผมเป็น Parasite Skibi แล้วเก็บไป แล้วก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนที่1นะฮะ ง่ายไหม <laughs> โคตรง่ายอ่ะ ก็ ขั้นตอนที่2นะฮะคุณเนี่ยทำการวาร์ปกลับไปที่ Golden City นะ และในรอบนี้นะฮะ เราต้องมีตัวบินหรือไม่ก็ตัวของ Speaker Woman นะ เพราะเขาอยู่สูงมากเลยสำหรับ quest ขั้นตอนที่2นะ ก็ไปสำหรับ Speaker Woman ของเรา ก็ให้คุณนะฮะทำการโดดขึ้นมาที่ตรงนี้เลยนะ ก็คือตรงนี้เป็นกลาง map ใช่ไหมก็ตรงนี้นะฮะมันจะมีแบบมีตึกสีน้ำตาล แล้วก็ประตูสีแดงอยู่นะ ให้คุณเนี่ยโดดไปที่ข้างหลังตึกเลย โดดสูงๆเลยนะฮะ เพราะว่า ตึกในรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่ง <laughs> landing ก่อน ตึกในรอบนี้เนี่ยคือตึกที่มีหลังคาเป็นแบบโดมสีฟ้าสีเขียวอยู่ตรงนี้นะ ให้คุณเนี่ยทำการขึ้นมาเลย แล้วก็เดินมาที่ฝั่งนี้นะฮะ คุณจะพบกับ นี่เป็นแบบอะไรสักอย่างนะ มันคือแคลิบาชั่นหรืออะไรไม่รู้นะ <laughs> อย่าถามผมเพราะว่าอังกฤษผมสุดยอดมาก ก็วิธีการทำนะฮะ คือถ้าเกิดเรากดเข้าไปแล้วเนี่ย เราจะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะฮะ คือมันจะมีฟองน้ำนะฮะหล่นลงมาเรื่อยๆนะ ซึ่งหน้าที่ของคุณนะฮะคือการกดให้ฟองน้ำพวกนี้เนี่ยมันแตกภายในพื้นที่สีเขียวนะ แล้วถ้าเกิดมันเลยเป็นสีแดงนะฮะคุณจะถือว่าพลาดนะ ซึ่งคุณสามารถพลาดได้ประมาณ 20 รอบมั้ง และการที่คุณจะสามารถสำเร็จได้นะฮะคือคุณเนี่ยจะต้องไม่พลาดเกิน 20 รอบ แล้วก็สามารถทำให้ฟองน้ำพวกนี้แตกภายในพื้นที่สีเขียวได้นะฮะประมาณ 10 กว่าอันนะ แล้วคุณก็จะแบบผ่าน quest นี้ก็ไปเริ่มเลยนะฮะ ซึ่งในมือถือจะค่อนข้างง่ายกว่านะ เพราะว่าเราใช้ 2 มือ 3 มือได้อะใช้แบบเป็นนิ้วหลายนิ้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดเป็นในคอมเนี่ยคุณมีแค่เมาส์นะก็ GG นะฮะ ไปเลยนะ โอเค คือเราสามารถพลาดได้แค่10 รอบนะ ผมเดาผิด เอา 20 ดีกว่าช่างมันแล้วกัน ก็กดไปเรื่อยๆนะฮะเล็งตรงจุดสีเขียวนะ แล้วก็รีบๆกดไป ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าสูตรเราพลาดได้กี่รอบนะ <laughs> เอาล่ะคือเราทำ2รอบนะฮะคือรอบแรกเนี่ยเราทำเสร็จแล้วนะก็กดอีกรอบหนึ่งนะฮะให้มันเสร็จ quest ไปนะ โอเค เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะฮะ ค่อนข้างง่ายดายมากนะในมือถือ นี่เป็นแบบไม่กี่ moment ภายในประวัติศาสตร์ Roblox นะฮะที่ผู้เล่นมือถือสามารถแบบได้เปรียบมากกว่าผู้เล่น PC ได้นะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราไปที่เซิร์ฟ VIP กันนะ เพื่อทำการรีวิวตัวของ Upgrade Camera Titan นะ โอเค มาแล้วนะฮะ เรียกได้ว่าตัวแบบใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ แต่รู้สึกว่าตัวนี้จะใหญ่ไม่เท่าไอ้ Drill Titan ใช่ไหมไอเนี่ย upgrade Drill Titan ใช่ไหมลองเทียบดู เทียบกับ background นะฮะ โอเคใช่คือมันคนละเวลกันเลยแหละ <laughs> คือแบบไอ้ Drill Titan นี่ยังสูงที่สุดอยู่นะสำหรับตระกูลไททันเขาก็ไปกลับไป Camera Titan กัน ถึงไม่สูงนะฮะ แต่ว่าความเท่เนี่ยไม่เป็นสองรองใครนะอ๋อแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะวิ่งไม่ได้นะ คือแบบ โอ้โห speed การเดิน บินได้ไหมเนี่ย โอ้บินได้บินได้ แล้วก็การบินนะฮะตัวนี้จะเป็นแบบแสงเอฟเฟกต์สีฟ้านะ คือถ้าเกิดเป็นตัวปกติเนี่ยมันจะเป็นแค่สีส้มอย่างเดียว อันนี้เป็นแบบฟ้าผสมกับส้มนะซึ่งเรียกได้ว่าค่อนข้างเท่นะ ส่วน skill การโจมตีนะฮะ รู้สึกว่าจะไม่มีนะ หรือว่าผมต้องไปที่ Skibiverse 2.0 ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวผมลองไปดูนะ แต่เดี๋ยวเราลองแบบ เราลองดูโมเดลเขาก่อน ก็เดี๋ยวทำการเก็บ item สักครู่หนึ่ง อันนี้เป็นพวก item จากอีเวนต์คริสต์มาสนะ ไม่เกี่ยว เก็บไป นี่ เดี๋ยวกราฟิก10ขีดเรียงเนี่ยไม่10ขีดต้องเอา10ขีด นี่โคตรแบบโคตรเท่ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปที่ Skibiverse 2.0 กันไปดูกันว่าเขาจะมี skill อะไรหรือเปล่านะ แล้วก็ไปดูของไอ Chief Scientist Skibi ด้วย เอาล่ะไปกันนะฮะ ผมขี้เกียจแบบ ขี้ <laughs> เกียจเข้า portal นะ ผม warp ไปเลย โอเค มาแล้วนะฮะ ก็อยู่ไหนเนี่ยสำหรับ นี่ upgrade Camera Titan นะฮะ แปลงร่างไป เอา <laughs> เดี๋ยว เซิร์ฟนี้ไททันเต็มแล้ว คุณไม่สามารถเป็นไททันได้ ถ้าเกิดคุณอยากเป็นไททันคุณต้องเติม oh my god <laughs> ไม่มี Robux แล้วงั้นเอาเป็นว่า เดี๋ยวเราดูแค่ไอ Chief Scientist Cameraman แล้วกันนะ แล้วก็รู้สึกว่าไอ Skibiverse 2.0 มันจะฆ่ากันได้นะเดี๋ยวผมขอหนีแป๊บหนึ่ง ไท <laughs> ทันทั้งสองตัวเนี่ย ถ้าเกิดแบบไปแปลงร่างต่อหน้ามันน่าจะโดนฆ่าตายแน่นอน เอาละมาดูกันนะฮะสำหรับ Chief the Scientist Skibidi นะ แปลงมาเฟิร์บนี่อู้รู้สึกว่าจะแบบมีแอนิเมชันแบบมีรายละเอียดเพิ่มเติมเลยนะ ก็คือปกติถ้าเกิดเป็น 1.0 เนี่ยเขาจะแบบหน้านิ่งๆนะ อันนี้มีแบบมีสองซ้ายขวาด้วย แล้วก็มี skill นะฮะเป็นเลเซอร์นะ อ๋อ เอาไว้แบบ เอาไว้โจมตีพวกฝั่งCamera Titan ใช่ไหมโคตรเท่แล้วก็สามารถบินได้ใช่ไหมเอ่ย ใช่ ประมาณนี้นะฮะ <laughs> คือเราไม่สามารถรีวิวไททันได้นะ คนในเซิร์ฟมันเยอะเกิน โอเค แล้วก็สามารถบินสูงๆได้ประมาณนี้นะฮะ เรียกได้ว่าโคตรเท่นะสำหรับ Chief Scientist โอ้แล้วก็ตอนยิงมีแบบมีการทำหน้าบึ้งด้วย เป็นรายละเอียดที่ค่อนข้างดีนะสำหรับ คนสร้าง โอเค ก็เป็นว่าประมาณนั้นแล้วกันนะฮะสำหรับ การสอนหาทั้ง 2 ตัวในวันนี้นะฮะ ก็คือตัวของ Chief Scientist แล้วก็ Camera Titan นะ เรียกได้ว่าแบบเท่ทั้ง2ตัวเลยนะ โอเค ก็ไม่ว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้นะฮะ ก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ขอลาไปก่อนกันนะ ก็ <laughs> บ๊ายบาย เมื่อกี้ผมพยายามจะกดแปลงอีกรอบนึงแต่ก็แปลงไม่ได้อยู่ดีนะ <laughs> คนแบบคนมันบ้าไททันเยอะเกิน เอาล่ะ bye